สวัสดีค่ะบัสเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตกระดุมเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นงานเมกานะคะ ลูกค้าจ๋าล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ สามสิบหก บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเชิ้ตยีนเป็นเดนิมแบบบางๆนะคะคุณพี่คะสวยเลยอ่ะ
จ้า จ้า
อันนี้มาเป็น้มัดเลยค่ะ
ใช่แล ว ลูกค้าตัวนี้อุ้ยสวยอ่ะ
สวยเลยเอ้ยทำไมน่ารักจัง แขนสั้นด้วย
ลูกค้าเรามีกระดุมอุ้ยมีกระเป๋าด้วยไหมคะ
มีมีกระเป๋าด้านข้าง
มีกระอุ้ยทำไมตัวนี้เท่จัง ตัวนี้เล่นโทนสีด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าไล่โทนสีมาด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นกระดุมมุกด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจงานเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะ หกพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าชำรุดเสียหายอาจเจอบ้าง
จ้า
นะคะคุณพี่จ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่าอีกหนึ่งรายการช่วงเช้าค่ะลูกค้าจ๋าวันศุกร์ที่สดใสนะคะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณพี่ขากับรายการแรกของเราเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางผู้หญิง
ค่ะ
นะคะคุณพี่ขาไซส์จะอยู่อ่าไซส์รวมๆนะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะคุณพี่ขามีตั้งแต่ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะคะคะมาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋านะคะสำหรับหมวดนี้ต้นทุนประมาณการ สามสิบหก บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าซึ่งลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้หญิงอยู่แล้วอยากได้หมวดนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยค่ะบอกเลยแต่ว่าแบรนด์น่าจะเยอะอยู่นะน่าจะจี
จ้า
ยู น่าจะเยอะเราไม่ได้ดูแบรนด์ จี ยู ด้านข้างให้ลูกค้าเลยนะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นงานของ จี ยู นะคะคุณพี่คะอ่าเรื่องแบรนด์เราอ่ารวมทั้งสองโซนนะคุณพี่จ๋าเพราะว่าตัวนี้ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาเรื่องแบรนด์เราก็รวมเรื่องไซส์เราก็รวมนะคะคุณพี่จ๋ารวมๆมาเลยนะคะตัวนี้จะเป็นแขนสั้นคล้ายแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของ
จ้า ค่ะ
Follower อีกแล้วจ้า
แบรนด์ยี่ห้อก็มีมาคละกันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ที่เจอไปมีทั้ง Forever มีทั้งโอนาวีค่ะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งอะไรนะคะ
จียู Uniqlo
อเมริกันค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าเรียกได้ว่าหลากหลายแบรนด์ที่เจอไปนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นของ Uniqlo จ้า
อุ๊ยแต่ทำไมกระดุมมุกอ่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นด้วยนะอุ้ยแบรนด์เยอะจริงนะ
ชอบอ่ะ แบรนด์เยอะค่ะ
แบรนด์เยอะนะแต่ว่าบางบางตัวนะจะเป็น จี ยู จะมาเยอะๆส่วนมากจะอยู่อ่าด้านข้างนะสำหรับแบรนด์
จ้า
จี ยู เราไม่ได้ดูให้เลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะรัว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 บางตัวมีเป็นกระดุมมุกปนบางตัวไม่มีกระดุมมุกค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมีปนมาบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดค่ะแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋ามีคละเคล้าอยู่ในนี้เป็นยีนเดนิมบางค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมนะคะสียีนฟอกสียีนบลูค่ะลูกค้าจ๋ามีคละมาให้เลยบางตัวมีตกแต่งแบบว่าสไตล์ลายปงลายปักก็มีติดมานะคะ
ใช่ค่ะแขนสั้นแบบนี้ก็มานะคะคุณพี่ขาแขนสั้นทรงแบบนี้ก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้ก็มานะคะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นแบบว่าสีเข้มๆนะคะคุณพี่ขาเป็นกระดุมนะคะเป็นทรงกระดุมมุกแบบนี้ก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณพี่ขาอ่ะเอาง่ายๆมีมาหมดเลยนะคะคุณพี่ขาอ่ะสีเข้มสียีนฟอกสียีนสนิมนะคะคุณพี่จ๋ามีค้ามาหมดเลยอ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะ
แบรนด์ไม่พักจริงๆนะคะหลากหลายแบรนด์เลยที่เราเจอไปนะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบรีวิวนี้ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งค่ะสี่สิบห้าโล หกพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าอาจจำนวนตัวนะคะเป็นเพียงประมาณการแต่ละกระสอบนะคะโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวค่ะลูกค้าจ๋าเฉลี่ยแล้วต้นทุนประมาณการสามสิบหกบาทนะคะ
ใช่ ค่ะประมาณการนะคะคุณพี่จ๋าแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆมาเยอะๆนะคะหรือว่าจะเป็นผ้าแบบบางจ๋าๆนะคุณพี่ค่ะต้นทุนต่อชิ้นอาจจะลดแต่ว่าถ้าเป็นผ้าหนาขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะต้นทุนอาจจะเพิ่มอ่ะตัวนี้เป็นงานของรีวายจ้า
ใช่แล้ว ค่ะ จ้า ค่ะ
อ่ะรัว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 กันค่ะคุณพี่ค่ะแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าตัวนี้เรานำเข้าจากต่างประเทศโดยตรง
จ้า ใช่แล
นะคะลูก้ค้าจากคัดสรรคุณภาพเกรด
ว
A ด้วยนะคะอุ้ยแบรนด์หลากหลายเนาะ
เยอะมาก
อุ้ยทำไมน่ารักจังตัวนั้น
ตัวนี้แบบว่าเก๋อะ
น่าสั้นหลังยาวด้วย
ตัวนี้แบบเก๋อะลูกค้า
แขนสั้นด้วย ลายจุดด้วย น่ารักจังแต่ว่าใส่ได้ไหมคะน่ะ
ไม่เขียวไม่น่าจะได้แต่หนูอาจจะได้แต่เขียวไม่น่าจะได้เขียวไม่ใส่ไม่ได้นะคะ อ่ะพูดถึงเรื่องไซส์นะคะอยู่ในนี้มีคละมานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมา
โอ้ ใช่ค่ะ ค่ะ
S ค่ะ M ค่ะลูกค้าจ๋า L ค่ะมีติดมาแต่ไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็น S กี่ตัว M กี่ตัวหรือ L กี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยแขนยาวก็ไม่ต้องซีเรียสนะคุณพี่จ๋าบางตัวนะสามารถพับแขนหมุนแขนได้อ่ะไปต่อที่แบรนด์ของเราค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานของ
จ้า ได้ค่ะ
จี ยู ค่ะ
อ่าแต่ทำไมพี่แอลเจอแบรนด์เยอะจังพี่แอลขโมยฝั่งหนูไปหรือเปล่า
มีส่วน
พี่แอลขโมยฝั่งหนูไป
ไม่พี่ก็หยิบมาเลยนะ
อุ้ยแต่ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อุ้ยแขนสั้นด้วยอุ้ยน่าเห็นไหมก็แบรนด์อีกแล้วเนี่ย
แฟชั่นอะไรคะ พี่แอลขโมยของหนูไปแน่นอนเลย
อ่ะ ไปต่อที่แก๊ปค่ะ ไม่พักสำหรับแบรนด์ค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ
ไม่พักกันเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้ของเขาคืองานรวมที่เจอทั้งแก๊ปโอนาวี Follower
ค่ะ
จี ยู
จ้า
Uniqlo
จ้า
American Eagle
ค่ะ
คุณพี่จ๋าแล้วก็เป็นรีวาย
ค่ะ
นะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็เป็นของมัสโมนะคะอุ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะ เยอะมากนะคะแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามาค่ะกระดุมมีทั้งกระดุมมุกค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายแฟชั่นอยู่ในนี้นะคะลูกค้าสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยสวัสดีกันอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารีวายจะนะจ๋า
จ้า
ตัวเมื่อสักครู่นี้ก็รีวายนะคะคุณพี่จ๋าเอาแบรนด์หลายอีหลีเด้
แบรนด์เยอะมากอ่ะ
แบรนด์เยอะมากแล้วก็อ่าโทนสีประมาณนี้เลยคุณพี่จ๋าผ้าก็ใหม่สะอาดคุณภาพก็เกรดเอ
จ้า จ้า
ราคาก็ถือว่าประหยัดอยู่นะ หกพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทนะคะคุณพี่ขาคุ้มๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้ลูกค้าจ๋าสนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้หรือว่าทักหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะอุ้ยตัวนี้อันแฟชั่นลูกไม้ข้างหลัง
ใช่ค่ะ ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นลูกไม้แบบนี้
แต่ว่าทรงแขนเป็นอะไรนะเป็นย
เป็นยีน
นแต่ข้างหลังเป็นลูกไม
ใช่แล้วเป็น้สีดำเซ็กซี่มากอ่ะลูกค้าอยู่ในนี้
ใส่ตัวเดียวเลยนะ
ได้เลยโชว์หลังได้เลยนะคะ
แล้วก็พับแขนหน่อย โชว์อีกสไตล์เป็นแฟชั่นได้เลย
ใช่แล้ว
อ่ะคุณพี่จ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยจ้าคุณพี่จ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะสายลุ้นเอาลูกใหม่ไปลุ้นเองก็ได้อุ้ยสวยเนาะ
สวยอ่ะ
ดูค่ะหยิบแล้ววางหยิบแล้ววาง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายบางท่านใส่ได้นะขอให้ตัวใหญ่ๆนะคุณพี่จ๋า
เฮ้ยเข้ามาเป็นมัดแบบนี้เหรอ
อันนี้เป็นแบรนด์ไหมคะเนี่ย ด้านหลังเขาเป็นการ์ตูนอะคุณพี่จ๋า อันนี้เป็นแบบว่าเป็นงานฝีมือเป็นสกรีนนะอ่ะเป็นงานปักนะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นงานปักอุ้ยนางที่เจอการ์ตูนด้วยนะเป็นการ์ตูนด้วย
อะไรคะ หนูได้คล้ายๆเหมือนเสื้อหม้อห้อมอ่ะแต่ว่าหม้อห้อมแฟชั่นอ่ะ
มันหุ้มเป็นแฟชั่นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยเท่อ่ะลูกค้า
วัยรุ่นก็ได้นะแล้วแต่ชอบ
ได้นะ
เชิ้ตคอจีน
เชิ้ตคอจีนก็มาอ่ะหลากหลายแบบค่ะอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ กันเข้ามาได้นะคะอุ้ยตัวนี้สวย
เป็นคล้ายๆลายปักไหมคะ
ตัวนี้สวย
อุ้ยตัวนี้สวยกว่าค่ะ
ตัวนี้สวยค่ะ
เป็นเหมือนครอบค่ะคุณพี่จ๋าแต่ยังคงเป็นเดนิมแบบบางๆคุณพี่จ๋าแฟชั่นหลากหลายแต่ยังคงเป็นอ่าเน้นเนื้อผ้ายีนเดนิมบางแขนสั้นแขนกุดเสื้อโครงเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
crop นะแขนสั้นแขนยาวมีมาหมดค่ะคุณพี่จ๋าหลากหลายทรงหลากหลายสไตล์นะคุณพี่ขาแต่เนื้อผ้าของเขาเป็นเนื้อผ้ายีนเดนิมแบบบางๆนะคุณพี่ขาใส่ง่ายนะคะ
ใช
สวย่เลยอ่ะ
ค่ะ
สวยเลยอ่ะ สวยเลยสาดเลยแฟชั่นจัดเต็มนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้แก๊ปค่ะพี่แอลค่ะ
อุ้ยน่ารักจัง
น่ารักค่ะแล้วเป็นแขนคล้ายๆแขนตุ๊กตาแบบนี้ลูกค้าแนะนำลูกค้าแฟชั่นหลากหลายสไตล์อยู่ในนี้นะคะใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเราเลยนะคะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นวัยทำงานนะคะสามารถใส่ได้เลยสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นยีนเดนิมบางนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางคุณผู้หญิงตัวนี้จะเป็นงานรวมค่ะลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะลูกค้าจ๋าประมาณการ สามสิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัตรได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ